จ้าพี่น้องเขามาแล้วเสียงจีเจียวเพชรสมรมาแล้วเด้อจ้าสิได้พาออกไปเบิ่งญาติพี่น้องเพิ่นใส่บาตรเนาะพี่น้องเนาะเจ้าภาพใส่บาตรจ้ามานี่มานี่มีผู้งามๆนั่งเต็มอยู่นี่เลยจ้าเอาบุญเอาเนื้อบุญมาให้เด้อเนื้อนะบุญมาให้จ้าพี่น้องอ่าผู้งามๆมาแล้วสาธุนี่ต้นนี้ต้นงามหั่นสาวไทยลื้อเด้อพี่น้องเด้อสาวไทยลื้อจ้าโอ้ตา sorry นะ
ไทยลือไตลือกันเนี่ยแม่ไทย
ไทยลื้อไทยลื้อจ้าไทยลื้อ
ไทยแม่เนาะไตเนาะแม่ไทย
จ้า
แม่ไทยแม่ไตไตลือแม่ไทย
คนคนไทยเพิ่นเอิ้นไทยลื้อภาษาไทยเดียว
ไตลือข่อยมักไตลือแม่ไทยลือ
ว่าพอบุญจงว่า ไต้ลือก็นะพอเฮานี่มีชื่อมีเสียงลือซา
ไต้ลือนะไต้ลือไต้ลือจ้าพี่น้องไต้ลือสิบสองปันนาเด้อจ้ามาขอขอออกไปก่อนถ่ายรูปกับเขา Excuse me let me take picture of you guys. Yeah, let me go take picture of them. โอ้ใส่แล้วแหละ
Fresh and clean, you know?
มาแล้วมาแล้ว
Fresh and clean.
โอเคพาออกมาข้างนอกพี่น้องญาติโกโหติกากำลังเลียนแถวกันใส่บาตรด้วยจ้าพี่น้องใส่บาตรจ้าไปเอาเจ้าภาพก่อนไปใกล้ๆเอาเจ้าภาพจ้าเจ้าภาพกำลังใส่บาตรจ้ะบ่ทันจ้ะอันนี้ลูกชายลูกชายเพิ่นใส่ให้จ้ะกับภรรยาเพิ่นเนาะเรียนกันมาเรียนกันมาทางนี้เรียนกันมาอันนี้เฉพาะอยู่ในเมืองซานดิโกด้วยจ้ะพี่น้องแล้วก็ญาติโกโหติกามาหลายบ่อนหลายที่แล้วมีอีหยังอีกอันนี้เป็นประธานบ้านเพิ่นเอิ้นเนาะผู้ใหญ่บ้านคนพี่น้องไตลื้ออยู่ที่ซานดิโกพี่น้องไตลื้ออยู่ซานดิโกนี่นะนะนี่ใส่บาตรจ้ะเลียนแถวกันมาทางนี้แม่นเบิดเด้อคนพี่น้องไทยลื้อเบิดเด้อนี่เด้อลือทางใดลือสิบสองปันนาจ้ะอยู่ทางเหนือเมืองไทยเด้อจ้ะพี่น้องอยู่ทางเหนือเมืองไทยเด้อมาติ๊กๆรออ่ะคนงามเฮ็ดหยังก็งามอ่ามือมือมือไปเลยไปเลยมือไม่เป็นไรไปเลยไปเลยไปโลดเดี๋ยวเป็นหยังอยู่หันรอพอดีถ่ายรูปเอายืนหั่นนะเอองามเด้โอเคนี่ค่อยเบิ่งอยู่วิดีโอนี่นะเป็นวิดีโอเดี๋ยวบุญหลายๆ Oh, where's my plate go? จ้าเอามาทางนี้ก่อนอยู่วันเก่าบ่ได้มันเสียเวลาเอามา พ่อแม่พี่น้องเฒ่าแก่เรียนแถวกันไปบ่มีติ๊งๆตองๆเนาะอ๋อ ก็ลูกเคยคือกัน นี่สาวไทลื้อพี่น้องไทลื้อจะแต่งตัวแบบนี้จ้ะ แต่งตัวแบบนี้เด้อจ้ะ อันนี้แม่นปู่จานบางทีนี่ภาพทะผู้สร้างเว้าพามเฒ่าผู้สร้างว่าแม่นผู้นี้เมื่อกี้เด้อ อันนี้มีพามน้อยกับพามใหญ่ยืนนำกันอยู่นี่ อันนี้ก็สาวไทลื้อจ้ะ
กำอันใดมันภาษาหรือมันหูมันโทรไปห้ามปล่อยไปกี่ฟิว เข้ามา ฮัลโหลปีสบาย
ฮัลโหล นั่นแน่ หมู่เพชรสมรจ้ะ <laughs> มาทางนี้ ตัดไปตัดหน้าไป มันจึงเห็นไก่เด้ มันจึงเห็นไก่เด้ <laughs> เออมื้อนี้บ่ได้ไปการนะออก นะ call in sick call in sick ได้บุญเนาะ <laughs> เอาบุญก่อนเอาบุญก่อน ได้บุญหลายๆแจ็คพอตเด้อ <laughs> แจ็คพอตแจ็คพอตแจ็คพอต
งานนี้ยังก็ได้ทำร้อนอยู่
เนาะ <laughs> มื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อ ได้บุญหลายๆแหละแม่นแหละ อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮง มาแถวบ้านเศรษฐีก่อน บ้านเศรษฐีนั่งอยู่นี่เด้อเนาะ Hi handsome. Hi handsome. Sit wave at me. Hi. Yeah, there you go. Hello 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 สำบายดี อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีไซแล้วแล้วพวกเจ้า แล้วไว้เนาะโอ้แล้วก่อนแล้วเนาะ คุณนายนี่บอกอีหยังเขาสั่งออเดอร์อีหยัง อันนี้ก็สาวไทยลือคือกันเสียงสำเนียงไทยลือ ผู้งามๆโอ้ยแต่สุสิว่ามันเจีย เพิ่นว่าก็บ่ได้เนาะคนงามนั่งแถวเต็มนี่ทายแน่ โอเค พอแล้วโอเค นี่นี่สาวไทยลือนี่ นี่อันนี้สาวไทยลือเต็มโตเลยนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ สิบลือที่สองปันนาเนี่ย งามแต่เอ้ยสีเขียวไป
ถ้าว่าเหลือสิบสองปันนา
สีเขียวก็รอทา
เออไปเออแม่จะได้เนาะ
ฮะ
เออขอยเป็นเหลือสิบสองปลายมา
เออไปนา สองไปนา
สุมาคนสุมาคนเฒ่านะขอขอขอตีนขอมือ
<laughs> ก้อยก็มักแลเงินดีเนาะ <laughs> เสียงสำเนียงได้ยินนี่เป็นเสียงไทยลือเบิดเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
นี่ พ่อแม่เฒ่าแก่ยังเรียนแถวกันอยู่นี่นี่ ใส่บาตรเด้อพี่น้องเด้ออนุโมทนาสาธุนำกันจ้า
ได้ละ
อ้าวคือบ่มาเข้าแถวจักเทื่อน้องสาวคนงามข้อยไปทางใดล่ะ เออ งามหมดผู้ใดก็งามหมดมื้อนี้น่ะมีแต่ผู้งามๆนี่เห็นบ่ มีแต่ผู้งามๆมีแต่ผู้งามๆงามทุกมืองามทุกมืองามทุกมือเมื่อเลยเมื่อเลยบ่เป็นหยัง งามทุกมืองามทุกมือเฮ็ดซื่อก็งามเฮ็ดจั่งใดก็งาม
เขาว่าข่อยเขาว่าข่อยเป็นปีมันมันไหนตายนะ หรือว่าอะไรเขาว่าข่อยเป็นปีมันมันไหน
Excuse me. อ้าวยังบ่ออกไปเถอะบ่มาไปไสล่ะ อยู่ทางทางในก็ยังสวดมนต์ไปเรื่อยๆจ้ะ ทางในก็สวดมนต์ไปเรื่อยๆ Action นี่ เอ้ยงามเด้ งามทั้งสองสาวไทยลืองามทั้งสอง อย่า สองพี่น้องสองนามสกุล สองพี่น้องสองนามสกุล เย้สบายดีจ้าพี่น้องอันนี้ไปฮอดเมืองลาวพุ่นฮอดเมืองไทยพุ่นเด้อเนาะ
หวานนะนะบานบานยางเขาเอามาเราถวยนะ เขาก็ได้ ถวยหวานนะเขากินเฟ้อนะ
เข้าไปเข้าไป
เนื้อเนื้อหนาเนื้อ
เมื่อเมื่อเมื่อเลยคอยถ่ายเอาหน้าเจ้าภาพนี่อีกหนึ่งจนบ่ได้หน้าในทางหลัง เมื่อแหละ กัมมังวาจา มังปตากินัง ปากิเน ตีเต ต้องมีการแปลงที่นอนให้เพิ่นนำเนาะทำบุญให้เพิ่น ต้องมีบ่อนนอนนำ เมื่อลอ
มาเลย
เมื่อเมื่อเมื่อ
เพื่อนะ
มีที่ว่างนี่ สาธุ อ่าพี่น้องตอนนี้การสวดมนต์ก็ สิ้นสุดไปการใส่บาตรอยู่ข้างนอกยังบ่หยุดเทื่อเด้อการใส่บาตรอยู่ข้างนอกนี่สาว สาวเมืองหอเมืองจีนนี่นี่สาวงามเมืองจีนพี่น้องนี่ ไปไปข้างนอกต่อ อ่าก็คนงามก็ใส่หลายๆอีกหนึ่งเนาะคนงามนี่เน่ เนาะยกมือใส่แดเอออะไรไปฮอดเมืองลาวพุ่นเด้หั่น ย่าเมืองจีนพุ่นเด้ อยู่อเมริกาแซนดิเอโกเด้อ ไปสิบสองปันนาพุ่นเด้ อ่าแม่นแหละเพิ่นถึงกับเขาคือไปไปก็ส่งให้พี่น้องเพิ่นเนาะ อืม เพิ่นอีเตทำแล้วนี่หั่น กาสาสาธุสาธุ เป็นเสียง อ่ะขอไว้เท่านี้กันเด้อต่อไปสิเป็นเสียงธรรมเนียนเพิ่นเทศนาธรรมภาษาลือเสียงไทยลือเด้อพี่น้องเด้อมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ
ต่อไปจะได้เทศนาธรรม นิทานสูตรโดย